คนเดิน ลงไปที่บ้านเขาเลย
คือไม่ต้องมากางเต็นท์ลงทะเบียนส่งคนลงไปเลยใช่
ไม่ต้องมาต่อ อืม
ให้คนเป็นหมื่นเป็นพัน
ไหม ใช่มัน
มาเดินมาก็ชุลมุนแน่นอน
ครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะพี่ที่บอกว่าชาวบ้านก็มันก็ เขาก็ค่อนข้างเนี่ยช่วงนี้เขาควรจะอยู่ทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นอะไรแต่เงิน9,000นาทีเนี่ย
อืม
มันต่อชีวิตจริงๆ
จริงอ่ะ
โอ้โหต้องมาลงทะเบียนแออัดยัดเยียดนู่นนี่อะไรมันมีวิธีการที่มันสะดวกกว่านี้ไหมอะไรไหมที่พี่บอกมันไม่มีเงื่อนไขอะไร
แทนที่ ก็ไม่มีเมื่อไม่มีเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็ต้องจัดคน
มันต้องอำนวยความสะดวกครับ
ไม่ต้อง
เดิน ลงไปที่บ้านเขาเลย
คือไม่ต้องมากางเต็นท์ลงทะเบียนส่งคนลงไปเลยใช่
ไม่ต้องมาต่อ อืม
ให้คนเป็นหมื่นเป็นพัน
ไหม ใช่มัน
มาเดินมาก็ชุลมุนแน่นอน
ครับครับ
มันก็ต้องมีทะเบียนมีข้อมูลอยู่แล้ว
ถูก มันต้องเดินลงไปเป็นเดินไปหาเลย
เออ เออ
ก็ไปเห็นบ้านเขาเสียหายน้ำท่วมแล้วก็ถ่ายรูปเอาเสร็จรับเงินซะ
ครับ ครับ ครับ
พอรับเงินเสร็จปุ๊บ ก็เอาเนี่ยเอาหลักฐานเนี่ย
ครับ
มาให้กองบัญชี
ครับ
โอนเงินเหมือน
ครับ
เป๋าตังค์คนละครึ่ง
ครับอ่าเออ
อ่า
เจ้าของไอ้ร้านค้าเนี่ยถ้าเราไปใช้คนละครึ่ง
ครับ
เราไปใช้ตอนนี้ตอนเช้าหรือไม่เกิน6 โมงเย็นนะ
ครับ
5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ได้เงินแล้วนะ
ครับ
นี่เหมือนกันมันไม่ใช้วิธีนี้
อืม
อืมก็เป็นดิจิตอลไปแล้วยุคนี้แล้ว
นั่นใช่ และที่คนที่ควรทำหน้าที่นี้
อืม
ที่สุดก็คือสมาชิกสภาเทศบาลเป็นต้นเพราะเวลาหาเสียงอยู่ไปได้ทุกตอกทุกซอก
อืม
เราอยู่รู้จักชาวบ้านซะด้วยครับบางที คนในพื้นที่สมาชิกสภาเทศบาล
ครับ
มันต้องลง